สวัสดีครับวันนี้ครูตัวก็จะมาฝึกฝึกนะครับให้ทุกคนนะครับไล่กับบันไดเสียง pentatonic นะครับใน root ตำแหน่ง root ที่ห้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นคีย์ C minor นะครับคลิปนี้เนาะ เมื่อกี้เราเล่น D R คลิปที่แล้วเราเล่น B minor ไปคลิปนี้ก็จะเป็น ทางเดินของ C minor นะครับ โดยตำแหน่ง root ก็คืออยู่ที่สายที่ห้านะครับแล้วก็อยู่ สายที่สามแล้วก็อยู่ที่สายที่ แล้วก็สายที่หนึ่ง นะครับ root ตัว root ก็จะเป็น root สีแดงเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าเวลาเราฝึกเล่นนะครับเราจะฝึกอย่างไรนะครับอ่ะมาดูโน้ตจาก root นะครับเราฝึกจาก root ก่อนนะสายห้าครับ นะครับ นะโน้ตละสองสายนะครับฟา แล้วก็ทีแฟดนะครับตัวนี้แล้วก็ นะครับ นะครับตามตำแหน่งได้เลยนะครับเช่นเดิมครับพอเราเล่นได้แล้วนะครับหรือว่าฝึกยังอพอ จำโน้ตได้นะครับเราก็สามารถเอา metronome นะครับร่วมด้วยช่วยฝึกนะครับ จังหวะนี้นะครับครูตั๋วจะเล่นเป็นแบบลักษณะการ มีจังหวะขึ้นนะครับ จะเล่นเป็นลักษณะการโน้ตตัวกลมก่อนก็ได้นะครับสามป้าย สองสามสี่ สองสามป้าย สองสามสี่ อืม อ่า อ่าไปเรื่อยๆนะ สองสามสี่ อืม อืม อ่า ทีนี้ลองเป็นตัวดำดูครับอ่าตัวขาวก็ได้นะครับไม่ต้องรัดนะครับตัวขาวคือสองจังหวะนั่นเอง สอง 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 สองสามและกลับนะครับ อืม สามไป ตัวดำนะครับ นะครับอืม นะครับทีนี้นะครับเราก็อาจจะไล่เป็น pattern นะครับตัวคำเป็นหนึ่งชั้นเนาะสามป้าย และสองและสามและ อืม อ่านะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปฝึกดูเนาะแบบฝึกนี้ไม่ได้ยากนะครับสำหรับ pentatonic แบบ minor pentatonic อ่าใน root สายตำแหน่ง root สายที่ห้านะครับ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ